สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ที่แท้เป็นพ่อแม่พระเอกดัง เพจดังเผยตำนานรักข้ามโขง เห็นหน้าฝ่ายชายคุ้นๆ ที่แท้เป็นพ่อแม่พระเอกดัง ทำเอาชาวเน็ตต่างให้ความสนใจกระหน่ำแชร์โพสต์ของเพจ Facebook เมืองเก่าเล่าใหม่เป็นอย่างมาก เมื่อทางเพจได้เผยเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ หลังจากตัดสินใจพากันหนีจากประเทศลาวเข้ามาประเทศไทย ซึ่งมองหน้าตาฝ่ายชายหลายคนอาจคุ้นหน้าว่าเคยเห็นที่ไหน เรื่องราวดังกล่าวเป็นเรื่องของจอห์น เอเวอริงแฮม ชายชาวออสเตรเลียกับคุณแก้ว สิริสมพร หญิงสาวชาวลาว ที่ได้เปิดเผยเบื้องหลังการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงจากลาวเข้าสู่ไทยเมื่อ 31 พฤษภาคม 2521 เหตุผลคือต้องการลี้ภัยจากระบอบคอมมิวนิสต์ของลาวในสมัยนั้น ในช่วงที่มีสงครามกลางเมือง ระบอบคอมมิวนิสต์แบบเข้มข้น ไม่ได้เปิดประเทศเสรีเหมือนปัจจุบัน ย้อนกลับไปตอนที่จอห์น เอเวอริงแฮม เดินทางมาประเทศลาว พบรักกับคุณแก้วสิริสมพร ซึ่งเธอเป็นนักศึกษาวิชาแพทย์ ขณะที่ความรักกำลังไปได้ดี รัฐบาลลาวสงสัยว่าจอห์นเป็น CIA หรือไม่ จึงจับกุมและขับไล่ออกประเทศ โฉมหน้าพ่อแม่แท้ๆ อนันดา เอเวอริงแฮม พ่อแม่แท้ๆ อนันดา เอเวอริงแฮม กระทั่งต่อมาประเทศลาวเข้าสู่ภาวะสงคราม จอห์นตัดสินใจพาแก้วหนีออกจากประเทศ ด้วยการดำน้ำข้ามแม่น้ำโขง ข้ามไปยังฝั่งไทย เป็นการดำน้ำที่ทุลักทุเลเป็นอย่างมาก ถือเป็นวิธีการกระทำที่ระห่ำมาก ตอนนั้นมีเรือตรวจการคอยตรวจแม่น้ำตลอด ทหารคุมเข้มมาก ป้องกันการลักลอบเข้าประเทศ พ่อของอนันดา เมื่อผ่านความเป็นความตายมาด้วยกัน จอห์นกับแก้วใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยความรัก ต่อมามีลูกชายคนแรก กลายเป็นพระเอกชื่อดังแถวหน้าของประเทศไทย ปัจจุบันคืออนันดา เอเวอริงแฮม ลูกครึ่งลาวออสเตรเลีย เรื่องราวความรักของทั้งคู่กลายเป็นตำนานรักลือเลื่อง และเคยถูกสร้างเป็นหนังชื่อ Love is Forever เมื่อปี 2526 ทว่าท้ายที่สุดความรักของจอห์นกับแก้วก็ไม่อาจอยู่คู่กันไปตลอด เนื่องจากปัจจุบันทั้งคู่แยกทางกันไปประมาณ 20 ปีแล้ว พ่อของอนันดาแต่งงานใหม่ มีลูกอีก2คน หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ หลายคนเคยทราบประวัติเรื่องนี้มาบ้าง แต่หลายคนไม่ทราบมาก่อน ทางเพจให้ข้อมูลเพิ่มเติม แหล่งข้อมูลเต็มๆ ให้อ่านเพิ่มสำหรับผู้ที่สนใจ งานนี้หลายคนโฟกัสที่พ่อของอนันดาตอนเป็นหนุ่มหล่อมาก พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อนันดาหล่อได้พ่อมาเต็มๆ พระเอกดังถอดแบบคุณพ่อมา แบบเป๊ะๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ